อ่ะโอเค โอ้ เป็นไงแล้วครับคู่นี้
Track B เป็นช่างอ่อนระยองครับ
อ่ะ
track A เป็นช่างโอนาวัง
เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับคู่นี้ จับตามองครับถ้าใครต่อใครครับคู่นี้ยอด
รอบนี้ รอบนี้ให้ check run เฉยๆนะ
แม่มันพระเจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาวิ่งมาโอ้สวัสดีครับท่านพญา โอ้โหโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยได้เสียวอ่ะได้เสียวอ่ะ
ข้างๆต้องเดือด
อ่านะ
ข้างๆต้องเดือดแล้วนะ
นะสุดยอดเลยให้คู่นี้ว่ะ
มาเถอะครับขอบคุณครับเสียต่อนะ พี ที ที และ พี เอส ที เชียงกงวังน้อยอยุธยานะครับให้เลยหนึ่งหมื่นใครชนะให้เลยหนึ่งหมื่นโอ้โหสุดยอด เด่นชัดวันนี้ มีใครชอบฝั่งไหนครับ ใครชอบฝั่งไหนเรียกเลย ยกมือดักผลักมือเรียก สองในสาม ทีใคร มีไหมมีไหม คนดูเล่นได้นะฝั่งนู้นว่าไงครับ มีมีไหมยกมือนั้นเอาอะไรพี่ เอาอันไหน เดี๋ยวกูเดินก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ใจเย็น แป๊บนึงแป๊บนึงช่างอ่อนใจเย็นแหมใจเย็นใจเย็นราคากำลังเดินรอแป๊บนึงนี่ กูก็เดินล้อเลอเบียดหมดแล้วเนี่ย อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้มีอะไร มีอะไร หัวเขียว โอ้โหหัวเขียวราคามาเยอะว่ะ โอ้โหมันฝั่งนี้มันเยอะแล้วตอนเนี้ย ใครเล่นใครเล่นทางโอมีมาไหม ทำไอ้มีปล่อยก่อนเลยนะ ลันต่อลันไปก่อนเลย เอ้าทั้งคู่พร้อมแล้วมา ลันแรกเอาไปจิ้มน้ำจิ้มก่อน
โอ้โห แม่
เอ้าช่างอ่อนห้าสี่
ห้าสี่อ่ะ
ห้าสี่มีร้อง
อ่ะใครลองครับจังหวะนี้ห้าสี่ครับ
ช่างอ่อนมีให้ห้าสี่ใครลองช่างโอ เข้าสามสองให้ลองสี่พันมีไหม สามสองลองสี่พันเข้าไปครับทั้งคู่ครับ
มาเข้าไฟครับไม่มี ถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังแท็กบีถอยหลังครับ
มา สามสองลอง เจ็ดสี่ลองสองพันนก เจ็ดสี่ลองสองพัน สามลันนะ สองในสามเลย เจ็ดสี่ลองสองพัน โอเคนะ ออกเขาต่อ เข้าไฟเลยครับทั้งคู่ครับ
มา
ดวง ขาพี่อ่ะขาพี่เออ
ลูกพี่เข้าไป
แท็กเอตอนนี้อยู่กับออนระยองแท็กบีอยู่กับโอนาวังเอาแล้วกองเชียร์ครับรักใครชอบใคร
เรื่องมา
โอ้โหอย่างนี้โอนาวังว่าวไป
โอ้
ว่าวไปได้สวยเลย
ย
แม่
แม่
ลันแรก โอนาวังเกียร์ไม่เข้าครับ
โอนาวาว่าว อ่า
เกียร์ไม่เข้าครับสลับฟัง
แม่เสียดายครับนะแล้วชิงไฟดีทั้งคู่ด้วย แล้วมาดูรันที่สองจะตีไข่แตกหรือไม่
ช่างอ่อนระยองนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับ
มาดูรันนี้จะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับ
เอา เอฟ ซี ช่างอ่อนเสียงแล้
เอฟ ซี มาแล้ว
ว ช่างโออยู่ไหนเสียงแล้ว
เสียงมา
เอา เอาละเอาละเอาละ
เอาแล้วเว้ยได้เสียไว้ได้เสียว่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ล้อกลมๆข้างในมีลมครับ
อ่า
ในหลังที่สองครับ ช่างอ่อนต้องเข้าแล้วครับเพื่อนพร้อมแล้ว
ช่างอ่อนเข้าไปครับช่างอ่อนเข้าไปเลยเพื่อนพร้อมแล้ว
โอเค
ขาขาระวังขาครับ
ขาขาอ่า
อย่าเอาขามาใน center นะจ๊ะ ดวงเดียวก็ได้ครับไฟดวงเดียวได้ พอไปเลือกรอบ เลือกรอบ เลือกรอบครับ เดี๋ยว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 ไฟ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 ต้องติดครับไฟต้องติดครับช่างอ่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมเลือกรอบเลือกรอบ เอหรือบีเอหรือบีเอหรือบีเหมือนบีทางเล็กน้อยครับเอตามเอตามบีทีบีทีโอ
เร็วกว่าเก่าด้วย
แม่
อ่ะเดี๋ยวขอเชิญ่เฮียต่อครับเฮียต่อ
แม
กับ